I've been dreaming on in my head like I've seen it a life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card never change. Play the game that we say. I need a break. I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. On. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you hate on that. I don't play both sides, do me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. i am going how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough, calluses on my hands so rough. Yeah, I call your bluff. I'm not the one. Mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide, cause you ain't worth it. ภูเขาแท้งที่ข้างบนครับสูลลสสงโซลารูปโซลารเซลนะก็โครงสร้างส่วนมากจะเป็นเหล็กนะเหล็กกล่องน่าจะ หนึ่งจุดห้ามิลหรือว่าหนึ่งมิลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะีครับตอนนี้ช่างกำลังทำวงกบเนาะสวยงามครับ ในห้องกันดยกวนอ๋อตอนนี้เขาเขาเดินสายไฟแล้วครับน่าจะ ถ้าช่างช่างฝ้ามาแล้วแสดงว่าช่างไฟน่าจะร้อยเฟอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ข้างบนน่าจะพร้อมจะใส่ฟไฟไต่อเนาะเขาตีฝ้าแล้วนี่ขาหมนแสดงว่าววข้างบนเข,า,นขาร้อยเฟแล้วเรียบร้อยคนระับก็เสียดายที่เราไม่ได้มาตอนที่เขาลังเริ่มทำเนาะอันนี้มันน่าจะไปแล้วครึ่งนึงแล้ว ก็บรรยากาศดีครับก็ให้ดูเนาะน่าจะเป็นเจ้าแรกๆในอำเภอบ้านตากนี่เลยเนาะก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่สุขใจนะครับที่อนุญ,ญาตให้เราถ่ายทำเนาะในพื้นที่แล้วก็โมเดลโคกนหนองนาที่แกวางแผนเอาไว้เนาะนี่น่าจะไปแล้วเกือบ50%นะครับก็ เดยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับนี่ครับข้างล่างนี่จะยกสูงนะครับอนนี้ลมทายเทตลอดครับตนนัวนี้อยู่กลางนาม,มันอยู่แล้วครับลมลมตัวน,นี้หมวกผมต้องจับหมวกไว้เลยนะครับตอนนี้ให้ดูไทายบรรยากาศการ,ก,ารก่อสร้างนะครับการทำ สวยงามครับตอนนี้ก็เป็นบ้านในฝันหลายๆคนเนาะที่พยายามจะจุดบรรปลาของชีวิตคงผมว่าน่าทุกคนน่าจะมีแวบ,บหนึ่งเข้ามาในหัวเนาะสำหรับเรื่องพวกนี้เนาะนี่ครับสวยงามครับห้องน้ำนี่ชอบมากเลยครับคลาสสิกคลาสสิกดีไซน์นะครับแล้วมันทำได้จริงนะ ดาวมันจะออกเลยนะครับ เราไม่สำเร็จเนาะตอนนี้คือยังเจอยู่เลยครับยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวรอวันที่เขาเสร็จแล้วเราจะมาทดลองกันเนาะทุกเราจะไปทำอีกอื่นก่อน,นครับเดี๋ยวมี EP พีสองแน่นอนเนาะตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวพาเพื่อนๆไปที่อื่นก่อนเลยกันครับเดี๋ยวขอขอบคุณมากครับที่ตามมาจนตอนนี้เนาะเดี๋ยวรอยน้น้ำออกแล้วผมจะมาทดลองให้ดูเนาะ ลองต่อก็บปั้มน้ำเนาะก็ขอบคุณมากท,ที่ติดตามกันขอบคุณครับ Where I won't forget this. Why do I regret this? In my mind, reckless thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. Anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion. Rub it on like lotion. I can feel it soaking. Reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath, oh, cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath, oh, cause I can't move on till I let go. until I, I let go i feel so lost never at home need to be strong every breath hold cause i can't move on till i let go i can't move on till i let go i feel so lost never at home need to be strong every breath hold cause i can't move on till i let go ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ผมมาถึงเนาะนี่ดูธรรมชาติที่บ้านผมหมดวันไปอีกหนึ่งวันครับวันนี้เดี๋ยว จะถ่ายบรรยากาศของวันต่อไปนะว่าเราจะทำอะไรเนาะก็พวกนี้มีแผนว่าจะลองพาไปดูไล่ผมเนาะไล่ของญาติญาติผมก็เป็นบรรยากาศการทุ่งนาแล้วกันวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามกันเนาะต้องขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูที่สวยๆเนาะแถวบ้านนอก ว่าสวยงามคาดไหนนะให้นึกถึงบ้านตัวเองเอาไว้เนาะที่ตัวเองจากมานะครับ